อ่าวันนี้ซูริกับโซเฟียมาเที่ยวกันที่คีรีมันตาค่ะ ก็อยู่ที่กาญจนบุรีเนาะ วันนี้เรามาเที่ยวมาแวะกินข้าวเนาะ นี่มีน้องนีโอกับโนอามาด้วยเนี่ย ก็เป็นร้านอาหาร หลักร้อยแต่วิวหลักล้านนี่มีภูเขาอยู่ด้านหลังร้านมีสนามหญ้าลานกว้างมากเลย นี่คุณย่าก็มาเฝ้าหลาน มาโซเฟียมาวิ่งเล่นเลยค่ะ วิ่ง เลยวิ่งไปเลย โซเฟียวิ่งไปคนเดียวแล้ว อุ้ยนู่นมีดักด้วยลูกดักอยู่นู่นดัก วิ่งไปหาดักเลย เอาใครจะไปถึงดักก่อนคะ ใครไปถึงดักก่อน มีเป็ดหรือหงส์ไม่รู้อยู่ด้านหลังนะเดี๋ยวเด็กๆวิ่งไปดูกันแล้วไปแล้วพี่สุรีไปถึงก่อนแล้วเนี่ย โอ้มันมีแม่น้ำอยู่ด้านหลังนี้ด้วย มีเป็ดมาเล่นน้ำหรือเปล่า เป็นหงส์เหรอคะ เดี๋ยวเข้าไปใกล้เดี๋ยวมันโดดลงน้ำหนีหมดเลยนะ มันจะลงน้ำหนีไปแล้ว มันเดินขึ้นไปบนสะพานหรอก ระวังนะคะห้ามไปใกล้ตรงน้ำนะ เอาขึ้นเดินขึ้นไปเลย โอ้ยมันลงไปนะลงไปในน้ำแล้ว หนีไปแล้วค่ะ เขากลัวปะซูริโอ้ตรงนู้นก็มีนู่นนู่นนู่นตรงนู้น ตรงนู้นมีคนเลี้ยงอยู่ เป็นเล้าเป็ดอยู่นู่นเลย
หนุ่มๆจังเลย
นี่เป็นต้นหญ้าเนาะ
ห้ามดึงค่ะ
เออเฟียดึงมาแล้ว
เรียบร้อย อะไรลูกอะไรลูก
อุ้ยแมลงปอเพียบเลย สุริจับแมลงปอได้ไหม นี่ นี่ก็บรรยากาศดีมากเลยนะวันนี้ไม่ร้อน แต่ฝนน่าจะเพิ่งตก แต่ว่า ตอนนี้หยุดแล้วสุริจับได้ไหมแมลงปอ อุ้ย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  ไม่ได้สักตัวเลย สนามหญ้ามันกว้างมากเลยนะ มาแล้วมาแล้ววิ่งมาแล้วสองตัววิ่งแล้ว วิ่งไล่จับกันนี่คงเหนื่อยแล้วนะลูกมันกว้าง เอาวิ่งไล่จับกันเลยวิ่งไล่จับ จับอะไรดีจับพี่สุริดีไหม
ไม่จับแมลงปอ
จับแมลงปอเหรอ
นี่ไงมีที่นี่เต็มเลย
โอ้ย
ไอ้ร้านเลย ชื่อชื่อชื่อ
แมลงปอบินว่อนเลยเนี่ย พอแล้วกินข้าวกันได้ค่ะ ข้าวได้แล้ว มีข้าวพร้อมหมดแล้วทั้งสองคนเลย